คุณยายสายนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็นำส้มมาฝากคุณยายเนาะส้มเขียวหวาน
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เอ้ยไอ้จุ่มมาฝากเลย
ส้มเขียวหวานก็มามารอบก่อนคุณยายก็หมากหมากหมากกับนมมีแล้วเนาะยายเนาะ
นี่แล้ว
ก็เลยได้ส้มเขียวหวานมาฝากเพราะว่า กินส้มกินผลไม้มันดีเนาะยายเนาะ
เออ
มันก็ขับถ่ายคล่องนะครับกินส้มกินผลไม้มันก็แข็งแรง
เก้าสี่สี่ค่ะ
อ่าเฮ้ยสี่เก้าสี่
ได้ส้มมาฝากเนาะค่ะเนาะวันนี้
อืมนะครับก็มาถามแนวทางของคุณยายนะครับแล้วก็เลขอาจารย์รอบก่อนอาจารย์ท่านบอกไปตัวเดียวเลยใช่ไหมยาย
เออ
รอบก่อนอาจารย์บอกไปสามหก
เออ
สามเก้าเนาะยายเนาะ
เออ
บอกแต่นานแล้ว
อ่านี่สามหกสามเก้า
อืมแต่ว่าก็ยังจำได้เนาะยายเนาะ
เออ
อืม ก็ความยายนี่ก็ไอขนาดอายุเยอะแล้วก็ยังไอ้นี่เนาะยายเนาะก็ยังความจำยังดีอยู่สังเกตถ้ายายฝันปั๊บยายจะโทรบอกแอดมินปุ๊บ ความจำนี่ดีมากนะครับแล้วก็ยายนอกจากส้มนี่อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวซื้อมาให้
โอ้อะไรก็กินมีไอเอามาให้ก็กินหมดแหละ
อืมผลไม้เนาะ
อาของใหม่ไม่ไหวนะ
อืม
อะไรก็กิน
ครับ
จะมาเลือกกินได้อย่างอย่างถ้ามันไม่มีจะเอาไปไหนมีอะไรก็กินไป
ก็ อืม อืมก็กินไปอันไหนอร่อยอร่อยก็กิน
ไม่มีก็แล้วไป
อายุหลายแล้วอะไรอะไรอร่อยก็กินเนาะยายเนาะ
เอออะไรก็กินไม่เลือกก็เขาเขากินกันก็ทำไอ้ให้กินก็กินไม่บ่นไม่ว่า
อืม ครับ
เฮ้
อืมยายก็กินง่ายเนาะ
กินง่าย
ยาย ยายนี่กินยิงกินกับน้อยเนาะยายเนาะ
กินกับน้อย
เออไข่ครึ่งซีกกินกินข้าวได้จานหนึ่งเนาะยายเนาะ
<laughs> กินไม่มากหรอก
<laughs> เออไข่ครึ่งซีกกินข้าวได้จานหนึ่งนะครับยายเป็นคนที่กินกับข้าวน้อยกินข้าวเยอะ
อืม
คนสมัยก่อนเป็นงี้ใช่ไหมยาย
อ่า
อืมเนาะ ก็หลังจากที่ปล่อยเลขสามหกกับสามเก้าเลขอาจารย์ไปต่องวดที่นี่ อีกหลายวันไม่ที่ว่ายายฝันดีทัดทัดจากวันที่อันปล่อยเลขอาจารย์สามเก้ากับสามหกน่ะ
อืม อ่าไอ้ความฝันแบบไปส่งกุ้ง
นานนานไหมหลังจากปล่อยเลขอาจารย์นานไหมยายที่ฝัน เมื่อไหร่ที่ว่าโทรบอก
เอ๊ะไม่นานหรอก
ยายโทรโทรหลังจากสองสามวันนี้ก็เลยโทรหาแอดมิน
เออสองสองวันแล้ววะมันถึงสามนะ
อืมเอาเอาเลขอาจารย์ไปเสี่ยงนี่ยาย
เออ ฝันแบบไปส่งกุ้ง
อืมสอนกุ้ง
ส่งกุ้งน้องใหญ่ เออไปชม
ไปสอนกุ้งกับใครนะยาย
ไปชม
อ๋อ
ไปสอนกุ้งไอ้กุ้งก็ถูกโอ้เขากูสอนสองตะแกรงได้ไม่ใช่น้อยๆสอนสองที
อืม กุ้งใหญ่ขึ้นนี่ยายตัวใหญ่นี่
เออกุ้งไม่ใหญ่กุ้งกลางกลาง กุ้งนั่น
กระโดดปัดปัดเลยนี่
เออกระโดดเก้าเก้าสมมติมันถูกดีจริงว่ากูว่าอ่อนสักสองทีกูก็พอแล้วเวลาหนึ่งว่า
เออ อืม
เออ อีชมก็เออสอนไปหลายๆแม่สอนอีกว่าไอ้ก็ได้ไว้เช้าว่ะ
อ๋อในความฝันนะนี่
เออในความฝันสอนอีกจักสองทีพอได้ไว้เช้าจังเวลาว่ะ
อืม ครับ
เออก็เลยสอนสองที
เออ
เออฝันเลยสอนทุกคนก็ชม
ก็ใครดาไปมีใครไปสอนกุ้งดา
บอกก็แม่มึงได้หลง
อ๋อ
เออหลงว่ะสอนอีกจักสองทีแบบพอได้ว่าอีกจักเวลาว่ะ
เออไปสอนกับผู้หญิงสองคน
เออผู้หญิงสอง
ต้องเออ
สองสามก็คนสอนนี่แหละ
สามก็คนสอนแต่ว่ายายเป็นคนสอน
เออ เออ
กุ้งเต็มตะกร้าได้หลายกันในยายกุ้ง
กุ้งหลายหลายกิน กุ้งกระโดดเปล่าเปล่า ซองเอาซองเอากุ้งมันมาอยู่ตรงนี้
อืม
ร่มไทรด้วย
อ๋อไปสอนในร่มไทร
ไอ้อยู่ก็ร่มไทร
เออ
คราวนี้ไอ้เป็ดมันก็มานอนอยู่หรอกนี่ อีชมกุ้งมันมากินขี้เป็ดแต่ว่ามึงทำไมกุ้งมาอยู่แต่ตรงนี้มันถูกกับตรงนี้บนอื่นทำไมไม่เห็นถูก
อ๋อ
มันสอนตรงนี้ทำไมมันถูกมากกินข้าวกุ้นี่ว่ะ
มีมีมีเป็ดตัวนี้ยาย
ก็ว่าว่าเป็ดมันไปนอนอยู่ตรงนั้นอยู่ก็ร่มไทร
เห็นไหม ยายเห็นเป็ดไหมในความฝัน เห็นเห็นเป็ดไหมในความฝัน
มันก็ว่าเป็ดมานอนนั่นแหละมันขี่เป็ดน่ะมาเห็นเห็นขี่เป็ดมันมาอยู่ตรงนี้น่ะ
อ๋อ ยายชมอะเห็นขี่เป็ด
ว่างั้น เออขี่เป็ด ไอ้ไอ้กุ้งมันมากินขี้เป็ดแล้ววะอย่างมันกุ้งมันอยู่ตรงนี้มันถูกดีเนี่ยนี่ว่ะ
อืม
เอ้ยมันกิน <coughs> ขี่ขี่ เป็ดกี่ไอ้ก็ช่างหัวมันเถอะเออนี่
เออ ว่ากุ้งนะ
<coughs> อืม
เออเดี๋ยวยายอันนี้ก่อนก่อนก็ได้เออเดี๋ยวจะสำลัก
<coughs> นี่มันอยากไอ้มันก็ไอ้ไป
เออยายคายคายมาก่อนค่อยเคี่ยวใหม่
เออ
เออคายมาก่อนเออ ว่าหวานอยู่ดอกแต่ว่ายังไม่ได้กินดอก
หน่วยใหญ่ดีค่ะ
เออหน่วยใหญ่งามงามของเขาอยู่ดอกสมงามอยู่ดอกเป็นตะหวานอยู่ดอก
ใหญ่
เขาว่าหวานหวานเปรี้ยวๆไม่ได้ชิมดอกหยิบมาเลย เขาว่า
เออ
โลละสี่สิบ
ก็เลยฝันสั้นๆเท่านั้นแหละไม่ได้ฝันยาวไอ้ก็เลยไม่เห็นอะไรฝันอีกบอก คืนก่อนไม่ใช่มาคืนหรอกคืนก่อนว่ะเห็นเล็กหน่อยอีแหละ
เออ
เล็กหน่อยมันมาไอ้ละมอนละมอนว่ะ
แต่ แต่ว่าฝันไม่ชัด
มันไม่ชัดมันลางๆ
แต่ว่าไอ้ไอ้สอนกุ้งเนี่ย สอนกุ้งนี่ฝันชัด
ความกุ้งฝันชัดชานนี่แหละ
อืมจนจำได้เนี่ยเนาะ
จะจำได้เอง ต้องมีเก่าอีกเนี่ย
กุ้งไม่หนีก่าวเลยเนาะ
กุ้งตอนก็สี่ ไปอยู่ร่มอยู่ก็สอนก็อยู่ร่มไส้ไส้ก็สี่อีก
เออ
นั่นจะเก้าสี่สี่
หรือสี่เก้าสี่นี่
เออสี่เก้าสี่เลขหาม
แล้ว แล้วก็ไปไปกับผู้หญิงสองคน
ก็ไปกับผู้หญิงแหละ
เออผู้หญิงสองคนยายชมกับยายหลง
เออไม่ไม่ไม่มีผู้ชายไม่เคยไอ้หรอกมีแต่ผู้หญิงไปสอนก็ไอ้ร่มไส้ด้วย
ก็สี่สี่ เออ เออ
มันก็มีสี่
เก้าสี่สี่สี่
เก้าสี่สี่
เออหรือจะสี่เก้าสี่
สี่สี่เก้าสี่
เออ
เออ
ก็กุ้งเนาะกุ้งแล้วก็ผู้หญิงเนาะ
เออกุ้งก็เก้า จะเก้า สี่สองนี่
น่าจะสี่สี่นะยายงวดนี้
เออมันมีแต่ผู้หญิงเนาะมัน
เออ
สี่
สี่สี่
สี่สองผู้หญิงสามคน
แต่ว่ายายก็ไม่เกี่ยวหรอกยายก็ตีเป็นคนแก่ก็เก้าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
เออเออเออ
ยายก็ตีเป็นคนแก่ก็เก้า
เออ
กับผู้หญิงสองคนก็สี่สี่ส่วนกุ้งกุ้งก็เก้าอยู่แล้วเนาะ มันดูว่ามันตีได้แต่เลขตัวนี้
สี่สอง สี่สี่สองก็ได้เก้าสี่สอง
อืมผู้หญิงสองคนแต่คิดว่างวดนี้เบิ้ลไหมยาย
อ่า ก็สองว่านี่แล้วคือ จะมีเก้าสี่สี่ เบิ้ลเก้าสี่สี่ สี่สี่เก้าตรงนี้แหละ
เนี่ย แอดมินยิบลอตเตอรี่มาได้หลายยายเนี่ย
อ่า
เนี่ย เนี่ย
เอ็นนี่จ้ะ
เก้าสี่สี่สิบสองล้านเนี่ยนะยาย
เออ โอเคคุณค่ะ
ยังว่ายาย
เออ
ยาย
มาเอง
เออ มันถูกสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะยายเนาะ
เออ
เนี่ยเก้าสี่สี่เดี๋ยวเอาให้ เอฟ ซี ดูก่อน
ถือหกตัว
เออ
เก้าสี่สี่สวยอยู่เลย
ทีละกล้องเนาะเก้าสี่สี่
อ่า อ่า
ตั้งตั้งแต่ยายยายเล่าให้ฟังเนาะแอดมินก็ไปหยิบลอตเตอรี่เก้าสี่สี่ ดูไหม ก็เลยไปหยิบลอตเตอรี่มา ความฝันยายแอดมินนะชอบชอบหยิบลอตเตอรี่ ของความฝันคุณยายตลอดถ้าคุณยายบอกฝันนี้แอดมินก็จะไปหาหยิบลอตเตอรี่ เนาะยายเนาะ
ไปหาจับสักอันเลย
เออหายากจากยาย อันเราก็ถามแผงลอตเตอรี่เขาว่าตัวไหนดังเขาว่าไม่ดัง มันทรงเงียบๆงวดนี้เนาะ
มันมีใครถูกไม่เงียบวะ
เออ ยายชอบตัวไหมเก้าสี่สี่สี่เก้าสี่นี่
ชอบอยู่
อื
ชอบไปสนกุ้งเนาะ
ม เอาเอาเอา
ไปชอบ
เอาเอาสี่เก้าสี่เลยเนาะ ตอนแรกนั้นแอดมินจะไปหาสี่เก้าสี่แหละแต่ว่ามันไม่มีมันมีแต่เก้าสี่สี่ก็เลยเอาเก้าสี่สี่มา
อ่า เออก็ไปลองถามเขาว่ามีไหวไหมมีไหว
จะไปหาสี่เก้าสี่ อืม อืม
เก้าสี่เก้า
ไม่ใช่สี่เก้าสี่
เออสี่เก้าสี่นี่เลยพูดพูดถูก โอ้ย
<laughs> เนาะ
ระเบิดระเบย
ถ้าว่าเป็นหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนนี่ตีเป็นตัวอื่นก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ แล้วก็ยายชมนี่เห็นเป็ด เห็นเป็ดก็สอนกุ้งก็เป็นเก้าแปด
ยังว่านี่เลย
เอออันเก้าเก้าแปดนี่มันตรงกับเลขอาจารย์นี่เนาะยายเนาะ ท่านว่าไงนะอาจารย์นะ
เออ เออใช่เองตรงเอง
เออเก้าแปดมันตรงกับเลขอาจารย์ดิ
เออเก้าเก้าไปสิบเอ็ดนะ
เออ
เออ
มันตรงกันกับเลขอาจารย์เก้า
ตรงกันเอง
เก้าเก้า
เอานะเอาเส้นสัวไป
เก้าเก้า
อาจารย์บอกเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดนะคะท่านผู้ชม
เออท่านท่านว่างี้นี่ยาย
เออ ฮะ
ท่านว่าไงอาจารย์นะ
ท่านว่าเก้าเก้าไปสิบเอ็ดเลยท่านว่างี้
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดโอ
เออ้
ปันทองสุดคูณเลยยายเนาะ
เออของเจ้าคุณมันก็เลยไม่พูดอีกเลยนะหายไปเลยนี่
อืม เงียบ อืม
ไม่พูด
จ้ะตรงกันกับ เก้าแปดนี่มันตรงกันกับอันนั้นที่ว่าไปสอนกุ้งแล้วก็ยายชมว่าไอ้ขี้เป็ด
เก้า อืม
ก็นั่นเองก็เลยแอดมินก็เลยถามว่ายายน่ะเห็นเป็ดไหมเห็นตัวเป็ดไหม แต่ว่ายายชมน่ะพูดว่าเป็ด กุ้งมากินขี้เป็ด
เออชมนำพูดกุ้งมันมากินขี้เป็ดนะวะมันถูกดีแต่ตรงนี้บนอื่นสายไม่ถูก
อืม
กุ้งมาอยู่อาจจะตรงลงไส้นี่
อืม
เห็นรอยขี้เป็ดมาอยู่อ่ะเห็นรอยเป็ดอยู่กุ้งมากินขี้เป็ดนะวะ
เออ
ว่างี้ชมว่ามันกินได้ก็ช่างความเสียหายจำถูกว่ะ
กุ้ง เออ
อย่างนี้เถียงกันอย่างนี้ก็ชมน่ะ
อ้าว ให้มัน ให้ อืม
อืม
จะให้แต่มันถูกมันจะไม่ถูกนี่ยาย
อาจจะมันช่วยกุ้งนะว่างี้อาจจะไม่ได้กุ้งมันกินไอ้ช่างความเถอะชมว่ะ
เออ เออ
ให้จำถูกเถอะว่ะ
เออ
ตอนไปมันก็เข้าปุ๊บมองเออเด็กก็เต็มแต่กระตูกระแสงเข้าปุ๊
เต็มเลยนี่ยาย เออ
เออ
ดูว่าฟันดี
กวดเอากวดเอาสองทีก็ได้กินหลายเนี่ย
เต็มเต็มตะแกรงเลยนี่ยาย
เออ เต็มตูดกระแสงเลยเขาพลุเลยกุ้งมันนะ
เออกุ้งสดๆกระโดดดึงๆๆๆเลยเนี่ย
เออ กุ้งสดนี่เลยอ่ะ
อืม
ก็ได้พูดกับไอ้ชมกูสอนสักทีสองทีกูพอแหละว่างี้
อืม
เออสอนอีกจะสองทีไปพอได้ไปเช่านะว่าอย่างนี้
อืม
เออไอ้ไอ้หลงน่ะว่างี้
เออ
มากมาสอนอีกว่ะ
เออ
สอนไปไว้เช่าให้เร็ว
เอาไว้กินเวลาเช้าได้อย่างงั้น
เออกินแล้วเช่าดา
อืม
เห็นก็ว่าสองทีกูพอแหละเวลาเย็นนี่ว่ะ สอนอีกพอได้ไว้เช่าว่ะ
ครับ
ว่ากันอย่างนี้คุยกันนะ
ครับ เออนี่แหละที่ว่ายายฝันดีในแอดมินก็เลยมั่นใจเลขตัวนี้ชอบเลยแหละเดี๋ยวจะไปหาซื้ออีกสี่เก้าสี่
อืม
นะยายเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะซื้อฝากเดี๋ยวหาสี่เก้าสี่ก่อน
เออ
เดี๋ยวจะไปหาสี่เก้าสี่
มีละเขาขายหลายเจ้าดิ
เออหาหลายๆเจ้าอันนี้ลอตเตอรี่นะ
เขาขายแล้วอ่า
สี่เก้าสี่เนาะโอ้เลขงามจังนะเนาะ
อ่า สี่เก้าสี่สวยเลยคำชอบดี
ชอบไหมยาย
ชอบเอ๊ะ
วันอาทิตย์คือออกแต่เลขหาแม่นเนาะยาย
อืมสีคือคือกันเลย
เออ
ไปดูไงโซ่ถามอีกหน่อยก่อน
ครับแล้วก็เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดนี่ก็
เออ
ก็หามคือกันเด้
เก้าเก้าแปดสี่
เออเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าแปดเก้าก็ได้
อืม
ใช่ไหมยาย
อืม เก้า
เออ
เก้าแปดเก้า
เออแล้วก็เก้าหนึ่งเก้าก็ได้
เออเก้าหนึ่งเก้า
แล้วก็บอกตั้งแต่ต่องวด สามหก สามเก้า
เออ
เออ
นะคะท่านผู้ชม
หนึ่ง หนึ่งเก้า
อืมหนึ่งเก้าก็ได้
เก้าหนึ่งก็ได้
อืม
เลขนี่ได้หลายตัวก็ซื้อหลายๆไป
อืม
เสียงหาหลายๆตัวเอา
อืม ครับแล้วแล้ว
ที่เอาแต่ตัวหนึ่งสองตัวก็มันไม่ผิดนั่นเอา
ตัวหนึ่งสองตัวมันก็ไม่ถูกนี่
เออเอาหลายๆตัวเอาไปก็พอได้เบึ้ง
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ก็ไม่หลายดอกยาย เลขไม่หลายดอกก็เลขเลขความฝันก็เลขอาจารย์ก็บนล่างอย่างละตัวแค่นั้นแหละความฝันก็มีตัวเดียว
อืม
สี่เก้าสี่
เออ
เนาะ
อืม
แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนี่ไปซื้อสี่หกสี่กันไม่ได้ก็ได้ซบมันกับหัวเนาะ
อืม
ซบมันกับหัวสี่หกสี่ดา
เออสี่หกสี่
อืมใน เอฟ ซี กันไว้สี่หกสี่นะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวลงไว้ให้ เอฟ ซี ด้วยดูก่อนเนาะเป็นตัวกันก็ได้เนาะ เขียน
สี่หกสี่ใช่ไหมคะ
เออเขียนเขียนตัวรองเอาไว้สี่หกสี่เป็นตัวกันเนาะยายเนาะ
อ่า เออ
ซบเลขเก้ามันกลับหัวเด้
แม่นเอง
เออก็แต่ว่าเลขกุ้งนี่ยังไงก็เก้าแท้ๆแหละมันคงไม่กลับหรอกวะเนาะ
ก็ต้อง
คิดว่าคิดว่ากลับไหมยาย กุ้งคักๆหน่อยเนาะยายเนาะ
ก็ฝันว่ากุ้งก็มาสอนกุ้งทายดีน่ะ ก็กุ้งจะแค่นี้แล้วจะมากัก
อืม อืม
หัวนี่
อืม แอดมินก็จับลอตเตอรี่ไว้แล้วเก้าสี่สี่ กันไว้ดีกว่าเนาะยายเนาะ
เก้า กุ้งเก้า เก้านี่ ตอนก็สี่เก้าสี่
อืม
เก้าสี่สี่เก้าหนึ่งเก้าโอ้ยถ้ามีหนึ่งก็เก้าหนึ่งเก้าเลยป่ะ
เออมีหนึ่งกับเก้าหนึ่งเก้าแล้วเนาะยาย
อ่า เออ
ก็ตรงเลขอาจารย์อีก
เออออกวันอาทิตย์
เออก็เก้าแปดที่ว่าเห็นเป็ดก็ตรงเลขอาจารย์อีกดูว่ามันตรงกันดีจนเนาะ
เออ เป็ดก็เห็นเป็ดขี่เป็ด
เออ
ที่นี่ ไอ้ไอ้ ไอ้กุ้งเนี่ยก็เก้าเป็ดเนี่ยก็เป็ด
ครับ ครับ
เออ เป็ดเก้าเป็ดเก้าก็เป็ดสิบเอ็ดนะ เป็ดเก้าหนึ่ง เป็ด เก้าหนึ่งเป็ด
เออเก้าแปดหนึ่งก็ได้
เก้าเป็ดหนึ่ง ได้หมดเลย
อาจารย์ท่านบอกมาสี่ตัว
เออสี่ตัวเก้าเก้าเป็ดสิบเอ็ด
เออจักไม่รู้จะจับยังไงเนาะ อันท่านบอกมาไงก็บอกไปงั้นแหละเนาะยาย
เออตีเอาเองปะ
ไม่รู้จะ ก็ท่านบอกมาเก้าเก้าไปสิบเอ็ดไม่รู้ว่าจะตียังไงก็เลยลงไปสี่ตัวเลยเนาะยายเนาะ
อืม เออ
ให้ให้ เอฟ ซี นี่เขาไปยิบจับเอาเอง
ครั้งนี้ก็
ให้ให้ไปพิจารณาเอาเนาะ
เออมีแต่เก้าหนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็แปดเก้าเก้าแปดแค่นั้นเอง
อืม
เลื่อนหาเอาไป
ครับ เก้าเก้าไปสิบเอ็ดถ้างั้นยายชอบตัวไหนถ้าว่าจะจับสามตัวให้เป็นเก้าหนึ่งเก้าอย่างงี้นี่หรือว่าเก้าเก้าแปดหรือยังไง
อืม ป้า เก้าแปดหนึ่งแหละปะ
ชอบเก้าแปดหนึ่งนี่
อืม
อ๋อ อ๋อยายชอบเก้า
เพราะว่าวันอาทิตย์นี่มันจะต้องมีหนึ่งจ้าตัวละมันจริงยังอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ก็เลย
อืม
คู่นี่
ปากกาแดงอยู่ไหนเนาะ
ไม่ได้เอาลงมาด้วย
อ๋อไม่ได้ปากกาแดงมา อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปิดอยู่รถนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะขีดเส้นใต้ไว้ให้ผู้ชมเลยเลขสี่ตัวอาจารย์ให้มาเก้าเก้าแปดหนึ่งยายชอบเก้าแปดหนึ่งเนาะยายเนาะ
อืม
หรือว่าท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบเก้าแปดหนึ่งก็ไปจับเก้าหนึ่งเก้าเก้าแปดเก้าอย่างงี้ก็ได้เนาะยายเนาะ
เออ เออ
อืออาจารย์ท่านก็บอกแปลกๆเนาะ ท่านบอกเป็นปริศนาเด้ท่านทรงบางๆเลยเนาะยายเนาะ
พูดว่าเก้าเก้าไปสิ
เอออาจารย์นี่นี่จะว่าสร้างปูดำ
อืมอะไรฉันนี่แหละ
อ๋อโอ้ท่านอาจารย์นี่ท่านนี่เคยเคยบอกถูกสามตัวด้วยเนาะ
เออ
โอ้
ทุกนี้เนี่ยมาที่อีก
อืมครับเดี๋ยวยายฝันเห็นตาพร้อมฝันเห็นคนตายจักทีไหม
ไม่ฝันเห็นเลยเนี่ยน่ะคนตายนี่น่ะไม่ฝันเห็นจักทีนี่ว่าหวดนี่ มาฝันลางๆว่าว่าเห็นเล็กหน่อยเอง ก็มาฝันโซนกุ้งทีนี้เอง
อืม
ไม่ฝันเห็นคนตายสักคนเลยนี่
คือจะไม่มีศูนย์หรอกเนาะยายงวดนี้
ที่น้องว่าว่าไม่มีเอง
อืม
ที่ก่อนก็ว่ามีศูนย์มันก็ออกศูนย์
ที่ก่อนก็ว่ามีศูนย์มีศูนย์ทั้งสองตัวเนาะยายเนาะ
เออมีศูนย์บอกมีศูนย์
ฝัน อืมฝันเห็นคนตายแต่ต่องวด
เออนี่มันฝันเนี่ยแกฝันเห็นคนตายเลยฝันแบบไปสอนกุ้งเห็นไอ้คนดีคนผู้หญิงด้วย
ครับ ครับ ครับ
เออ
ฝันฝันแม่นอยู่ตั้งแต่ต่องวดกับฝันเห็นคนตายสามสี่รอบ
เออ
ก็ตีก็ซื้อมาตุกศูนย์ยกเว้นศูนย์ศูนย์
โอ้ย ก็ใครจะไปรู้มันจะอ้อยศูนย์ศูนย์มันเคยออกทุกทีเนาะ
อืม
ถ้าออกเลขคู่งวันนี้ก็สี่สี่ก็สามสามไปปะ
อ๋อคือจะมีหนี้เลขยายเนาะสี่สี่
สี่สี่
เออมีสี่สี่เก้าเก้า
สาม
พอของยายมีเลขเบิ่นสองเบิ่นเนาะสี่สี่กับเก้าเก้า
ค่ะ
อืม
เก่าเก่าเป็นเลขปู่เนาะ
เออเก้าเก้าเป็นเลข
แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอันปู่ให้มาตั้งแต่ที่แรกสามเก้าแล้วก็สามหกนะคะท่านผู้ชม
อืม อันสามเก้าสามหกนี่ปู่ท่านวางสามสามหกแค่นี้นี่
อืม
ลืมแล้วเนาะปู่ให้แต่ต่องวด
ลืมเนี่ยได้ นี่อันนี้เคยไม่เห็นหรอก
อืมลืมแล้วตั้งแต่ต่องวด
ลืม ลืมแล้วมันหลายวันแล้ว
ยาย ครับ เพราะว่ายายนี่จดเลขสามหกยายได้จดเลขไปเสี่ยงไหมที่ว่าฝันนั่นไปสอนกุ้งเนี่ย
ไม่ได้จดหรอกแต่จะบุญ
บนบานเฉย
เออบุญบานเฉยบุญว่าเลขตัวนั่นตัวนั่น กราบมาเลยฝันไปซ่อนกุ้ง
ๆอืม
นั่นแหละ
ครับ
ไม่ได้จดไอ้ห้าปากกาไม่เห็น
อืมครับทีนี้ไม่ต้องจดหรอกว่าฝันดีแล้วเนาะยายเนาะ
ห้องจดหรอก
น่าจะอยู่เลยแหละฝันกุ้งได้กุ้งตั้งหลาย
ก็ในเองก็ฝันว่าซ่อนกุ้งได้หลายเลย
อืม น่าจะอยู่เลยแหละเนาะ
ก็ไม่เห็นฝันอีกนะเมื่อคืนนี่
อืม ตัวนี้นะแอดมินก็ชอบชอบนะยายเนาะสี่เก้าสี่นี่นะเนาะ
เลขสวยนะสี่เก้าสี่
เออ เลขสวยเนาะยายเนาะ
อืมถ้าเก้าสี่สี่
เออเน้นเลยเนาะยายเนาะสี่เก้าสี่นี่
เออ เออ
กับเก้าแปดหนึ่งเนาะ
เออ
หรือว่าท่านผู้ชมจะไปเก้าหนึ่งเก้า เก้าแปดเก้านี่ก็ได้ เก้าเก้าแปด เก้าเก้าหนึ่งก็ได้เนาะ
เออ
สี่ตัวอาจารย์ท่านบอกมาสี่ตัว
สี่ตัวได้อยู่
เออ
ไปได้
อืม
ออกเลย
บอกเลยเนาะงวดนี้ยาย
เออถูกเลยวันนี้
อืมสามตัวงวดนี้
อืม
ครับ ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายมีเพิ่มมา เก้าเก้าแปดหนึ่ง นะคะ
ตรงนี้
แล้วก็คุณยายฝัน สี่เก้าสี่ นะคะ หรืออาจจะเป็น สี่หกสี่ ก็ได้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ย้ำเป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ